วัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ 095-467-8770 นะคะ ใช้เบอร์เดียวกันส่วนช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ พี่นะเขียนติดกัน 0918376056 นะคะ ID YUIYEE6174 พระนะคะสำหรับที่ปิดไว้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้หนูจะส่งให้ทุกรายการนะคะ ช่วงบ่ายๆหนูแจ้งเลขพัสดุไปนะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะไปรษณีย์ปิดครึ่งวันนะ แถวนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ปิดนะ โอเค เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ วันนี้พระนะคะ มีทั้งหมด3แถวนะพี่นะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นนะกิ่งนะคะ พระกิ่งคลองตะเคียนนะคะ พี่นะ ดูง่ายมากนะ สวยนะคะนี่ คมนะ ผิวนี่สวยมันครับเลยนะพี่นะนี่
ชายในฝัน เงาในน้ำเหมือนเมฆลอยอยู่ใน อากา
พระเมื่อวานนะคะ
ศ
ต้องแจ้งตรงนี้นะ หนูขายอันนั้น
ความรัก
เหรียญนะคะ เป็นหลักร้อยนะ พระเหรียญเมื่อวานนะ
แหวกสายทานไปไกล
เพราะบางรายการยังมีนะคะ หนูได้ไม่จำไม่ได้นะ ในคลิปได้แจ้งไปหรือเปล่าว่าเป็นพระหลักร้อยนะคะ
บนฟ้า คอยตั้งเขา เปลี่ยนรูปเงา ไม่ยอมหยุดนิ่ง
ใจ
ใจ
ของฉัน
ของคน
นั้น
ไหวกว่าทุกสิ่ง
ไม่เกินทุกสิ่ง
เปรียบ
สวยจริง ยันนี่เป็น
เพียงชั่วยาม
แบบคมนะนี่ ลึกมากนะสำหรับรายการแรกเลยนะคะ เปิดบินมาก็สวยเลยนะ
เมา
ถัดมานะคะ เป็นเบี้ยแก้นะคะ หลวงปู่รอดนะคะ
เมาไม่ได้
วัดในโรงนะคะสำหรับรายการนี้นะ โอ้โห มาพร้อมนะคะ เลี่ยมกรอบนะคะ กรอบเป็นเงินแท้นะคะ เบี้ยแก้นะ
จะตัดได้ลง
ลูกใหญ่มากนะ
คงเป็นเพราะสวรรค์ไม่ส่งนรกไม่สร้างรักจึงจางล้างใจ เหลือแต่ตัว บาดรักท่วมกาย
สวยจริงสำหรับรายการนี้นะคะ พี่นะ ใครชื่นชอบรายการไหน ทักทายเข้ามาสอบถามราคากันได้นะคะ หนูจัดให้ราคาเบาๆนะ
กิ่งไผ่ไว้ เอง พัดเบนตามกระแสลม ในราตรีที่คืนคม ตัวสายลมเพียงลำพัง น้ำค้างพร
มาถัดมานะคะเป็นพระกิ่งนะคะพระกิ่งอยุธยานะคะ ยอดธงนะคะยอดธงอยุธยา
ของราตรีที่เปราะบาง หยาดน้ำค้างต่างน้ำตา
ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ เมื่อวานพระกิ่งไพรีพินาศก็สวยนะสวยมากนะคมมาก รายการนี้ก็คมนะคะพี่นะพระกิ่งอยุธยา
เจ้าจงปล่อยวาง ความเข้มแข็ง จะคอยเข้าข้าง
หนูติดพระกิ่งอีกแล้วนะยอดธงอยุธยานะคะ
พ่าย
ติดพระกิ่งไพรีพินาศนะคะเมื่อวานนะยังตรึงอยู่ในใจนะเนื่องจากว่าสวยงามนะคะยอดธงอยุธยานะคะรายการนี้
นานเท่าใด
สวยจริง
คงไม่สำคัญ
คมลึกนะ
จะคอยเติมฝันถึงวัน
ที่ดอกไผ่ มา หลวงพ่อทานะคะวัดพะเนียงแตกนะคะจังหวัดนครปฐมนะ นี่มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะสำหรับรายการหลวงพ่อทานะพี่นะ สวยนะคะ
กิ่งไผ่ไว้ พัดเบนตามกระแสลม ในราตรีที่คืนคม ตัวสายลม
รายการถัดมานะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรุ่น2นะคะไม่ใช่จัมโบ้นะ ใครนะคะที่ชื่นชอบพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะพี่นะบางท่านนะอาจจะมีจัมโบ้แล้วนะคะก็เก็บให้ครบทุกรุ่นนะคะสำหรับปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะ ว่าไม่ได้นะบางท่านนี่เหรียญหลวงปู่โตะก็หลวงปู่โตะนะคือศรัทธาท่านนะคะ รุ่นเดียวกันนะคะ ก็ยังซ้ำนะมีหลวงปู่ทวดปี05ก็ปี05นะสำหรับรายการนี้นะคะนี่หลวงพ่อทาสนะคะมาพร้อมนะภาพถ่ายหลวงพ่อทาสนะคะนี่มาพร้อมสีผึ้งนะคะสีผึ้งหลวงพ่อทาสนะ
บไว้ เพื่อใครคนนั้น
ด้านหลังนะคะเป็นยันนะคะสำหรับรายการนี้นะสีพึ่งหลวงพ่อทาสโอ้โหเมื่อก่อนไม่พอจะขายนะสำหรับวันนี้นะคะรายการนี้หนูได้มาองค์เดียวนะคะไม่พอจะขายนะบอกเลย สีพึ่งต้องหลวงพ่อทาบนะคะพี่นะถัดมานะคะเป็นนะคะหลวงพ่อเนียมนะคะวัดน้อยนะหลวงพ่อเนียมวัดน้อย
วันที่ดอกไผ่ บาน
ใครชื่นชอบรายการไหนทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะพี่นะเดี๋ยวหนูจัดให้พระหนูเนี่ยราคาเบาๆนะอย่างที่บอกนะรายการไหนถ้าหนูลดให้ได้นะหนูลดนะ ปกติหนูเป็นคนซื้อขายไม่ยากอยู่แล้วนะคะโดย ปกตินะคะถัดมานะคะเป็นพระนะคะหลวงปู่ไข่นะคะวัดเชิงเลนนะ มาพร้อมนะคะ ลงยานะคะลงยาเลี่ยมกรอบนะ จิวเวลรี่แบบนี้เลยนะคะเป็นจิวเวลรี่กรอบก็ลงยาด้วยนะคะ สวยมากๆนะสำหรับรายการนี้นะคะพร้อมขึ้นคอนะคะพี่นะแขวนได้ไม่อายใครนะสำหรับรายการนี้นะคะ ลงยาได้สวยนะทั้งกรอบทั้งเนื้อพระเลยนะหนูบอกเลยว่าโหสวย ทั้งองค์พระนะคะผิวตรงองค์พระสวยจริงๆนี่บางรายการเราก็เคยเห็นนะพวกลงยานะกรอบลงยาก็ จังหวะนะคะเขาลงยาลวดลายแบบไหนนะแต่อันนี้ลงสวยนะบอกเลยว่าสวย ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะนี่รอยจานบางๆนะเห็นได้ด้วยตาเปล่าทั่วองค์เลยนะเต็มองค์นะคะสำหรับ รายการนี้นะคะถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะหลวง
หรือว่าเขาแค่คนแก้เหงา
สักครู่นะคะเดี๋ยวหนูดูพิมพ์แป๊บหนึ่งน่าจะเป็นคิตานะ
สำนีบ่เหือ หรือว่า จังใด
พิมพ์คิตานะคะ สามชายนะคะสำหรับรายการนี้นะ มาพร้อมนะคะเลี่ยมนะกระเช้านี่เป็นเงินนะคะพี่นะเงินแท้นะ เราดูด้านล่างดูตูด ฐานองค์นะคะผิวไม่เรียบนะสวยนะโอ้รอยก้านช่อนี่สวยจริงแล้วดูองค์พระนะคะขึ้นสาแดงนะเต็มองค์เลยนะนี่
คุยกับผู้อื่นหมู่ในเฟซของเขามีเป็นร้อยพันหมื่นเขาแค่ฝืน
จริงๆพระนะคะ เนื้อนี้นะ พระ เนื้อทองเหลืองนะคะ รูปหล่อเนี่ย ก็เพิ่มน่าจะเป็นการเพิ่มความสวยงามนะ แล้วก็เป็นการเก็บรักษาอีกอย่างหนึ่งนะคะ โดยปกติพระก็แบบนี้นะ ไม่แตกไม่หักอยู่แล้วนะคะ เพิ่มนะ บางทีอาจจะกันรอยอะไรได้นะคะ ถัดมานะคะ รายการนี้นะคะ ผงสุพรรณนะคะ มาพร้อมนะ เลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่กันเหงื่อกันน้ำนะ ปิดหน้าปิดหลังนะคะ เป็นอย่างดีนะ สวยจริง ถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ ปิดตานะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดหนังนะ อันนี้เป็นเนื้อชานหมากนะคะ สวยนะ เขาบ่ได้มีใจให้เขาแค่ ผู้อื่นในเฟซของเขามีเป็นร้อยพันหมื่น แชทกันเขามาสำคัญนี่เห็นไหมหนูร้องเพลงให้พี่ฟังเลยนะวันนี้นะ สวยนะคะสำหรับรายการนี้นะโหวันนี้พระสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะหลวงพ่อเดิมนะคะ 2482นะคะ โหฐานตรงกีบบัวนะคะโหสวยมาก มีพระผ่านการใช้งานนะ ก็มีจันโค้งนะคะ ก็มีสึกหล่อเป็นบ้างธรรมดานะ หมึกนะคะเนี่ยนะ สีน้ำเงินเนี่ยนะ ของเขา มาพระผงนะคะ ของขวัญปากน้ำนะคะพี่นะ รายการนี้นะคะ เป็นนะเลี่ยมกรอบเงินแท้นะคะ เนี่ยที่พี่เห็นเนี่ยเป็นเงินนะคะ แต่ด้านข้างไม่ใช่ด้านหน้าเป็นเงินนะ
โตจริงคือโตจริงเฮาบ่มีสิทธิ์แทนที่ก็เขาสัมพันธ์อีหลีถึงบ่มี
กรอบเนี่ยตรงนี้นะคะเป็นเงินนะ ด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นเงินทั่วองค์นะคะสำหรับรายการนี้นะ ถัดมานะคะเป็นจอบนะจอบเล็กรายการนี้เป็นจอบใหญ่นะคะจอบใหญ่นะหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะ เดี๋ยวหนูซูมให้ดูใกล้ๆนะถึงความสวยงามของพระเลี่ยมกรอบนะคะรายการนี้เลี่ยมกรอบมาแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะ
บอกมานะเธอเอาเงินมาจากไหนไอ้ผู้ชายคนนั้นที่มันเกี่ยวเงิน
ทำไมคุณถึงชอบระแวงตลอดเลยล่ะ เงินเนี้ยฉันได้มาจากแอปสินเชื่อฉับไว คุณไม่รู้หรอว่าที่บ้านต้องการเงินด่วนสักเท่าไหร่
มันเป็นสินเชื่อฉับไวที่ถูกกฎหมายใช่ไหม
ใช่แล้ว ตอนเนี้ยผู้ที่ใช้มือถือ Android ดาวน์โหลดแอปสินเชื่อฉับไว สามารถเข้าร่วมกิจกรรมโปรโมชั่นนี้ได้ อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 0.025% ยืด 10,000 บาทผ่อนจ่ายเพียงวันละ
ถัดมานะคะเป็นนะ
9 บาทเท่านั้นเองนะ
พระพุทธชินราชนะคะอินโดจีนนะ
ครับเข้าใจยังผิดอะว่าแต่
โหบอกเลยว่าองค์นี้นะนี่ดูหน้าดูพิมพ์นะคะนี่
ยังไงอะเช็ควงไวไหมที่ต้องจ่ายเงินด่วนหลงเช็ค
คลิกลิงก์ที่อยู่ด้านล่างวิดีโอเพื่อดาวน์โหลดได้เลยค่ะ หลังจากกู้เงินแล้วไม่มีการโทรตามทวงหนี้ ไม่รบกวนแถมยังอนุมัติเร็วด้วยนะ
สวยนะ
ดูนี่สิประวัติโอนเงินของฉัน
ว้าวเยี่ยมมากเลยอะเดี๋ยวผมขอลองดูบ้างนะ มีตั้ง50,000 บาทเลยอะ
ดาวน์โหลดแอปแล้วยังมีกิจกรรมเพิ่มวงเงิน รีบไปดาวน์โหลดเลย
คมมากนะคะนี่สำหรับพระรายการนี้นะคะเมื่อก่อนหนูมีนะก็ช่วงขายใหม่ๆนะ ขายไป800 900นะคะพันนะแต่ว่า พระก็ ความคมนะคะไม่ได้เท่านี้นะอันนี้ก็ต้องราคา หลักพันนะคะหลักพัน <coughs> ถัดมานะคะเป็นเหรียญนะหลวงพ่ออีนะคะเนื้อเงินนะคะขอโทษนะคะเลี่ยมกรอบเงินนะ ตรงสติสตังไปหมดแล้วนะ พื้นผิวนะคะสวยมากนะตัวหนังสือนะคะก็เป็นแท่งนะคะคมนี่ มีเนื้อเกินด้วยนะคะผิวนะ สวยจริงนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เลี่ยมกรอบเงินมาแล้วนะคะพี่นะเหรียญสวยมากๆนะ ขายเหรียญนะคะรายการนี้นะขายเหรียญนะแถมกรอบ ทอง473นะคะเนื่องจากว่าพระสวยนะ ราคาที่พี่ซื้อไปหนูขายพระแล้วกันนะคะพี่นะขายพระ กรอบนี้ถือว่าแถมนะคะเนื่องจากว่าพระสวยงามจริงดูนะ ตัวหนังสือนี่เป็นแท่งคมและลึกมากนะคะ จริง ดูได้ง่ายเลยนะคะสำหรับรายการนี้ เหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะโอ้โหเก่าๆแบบนี้เลย นะคะพี่นะ โอ้บอกแล้วว่าวันนี้พระสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้วันที่อะไรอ้อวันที่1นะคะเผื่อนะใครเสี่ยงดวงนะก็ขอให้โชคดีนะ ให้พี่ถูกรางวัลที่1นะหนูรางวัลที่2ก็พอไม่เป็นไรนะคะหนูมักน้อยนะขอให้ถูกนะ2ตัวให้ถูกกันได้นะ2ตัวให้ถูกกันให้ได้ก่อนนะหมายถึงตัวหนูเองนะ เอารางวัลที่2พอ2ตัวให้ได้ก่อนนะคะเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะหลังหนุมานนะโหเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะนี่ ดูสนิมเขียวขึ้นทั่วองค์แล้วดู สวยจริง มาแถวสุดท้ายแล้วนะคะพี่นะเป็นหนุมานนะคะหลวงพ่อสุ่นนะคะงาแกะนะโอ้เนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลยนี่ สำหรับ EP ก่อนๆหน้านี้นะเป็นพวกสิงห์พวกงาแกะนะหนูขายไปหมดแล้วนะคะเนื้อสวยๆฉ่ำๆนะนี่เป็นอีกรายการหนึ่งนะคะที่สวยนะแล้วก็แกะได้สวยงามนะ เส้นนิคมสวย ด้านหน้าว่าสวยนะด้านหลังยิ่งชัดนะโหดูดิ มาดูความฉ่ำเดี๋ยวหนูซูมให้ดูใกล้ๆก็จะให้ชมความฉ่ำของงานะคะ เหมือนเทียนไข่เลยนะคะพี่นะความฉ่ำ ฉ่ำวาว ใครชอบรายการนี้นะคะทักทายเข้ามานะคะสำหรับใครนะที่ไม่มีอะไรนะคะก็โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะรายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะปิดตานะคะหลวงพ่อแก้วนะคะ วัดเครือวันนะคะ
แค่เจอก็จอย ใหม่ชเวฟ Blood Orange ทับทิมโซดา ไม่มีน้ำตาล ยกระดับการเทรดของคุณไปอีกขั้นกับแอป Exness บนมือถือ การดำเนินการที่รวดเร็วและเราขายได้ภายในเสี้ยววินาที
หลังแบบนะคะรายการนี้
ไม่ว่าออเดอร์จะเล็กหรือใหญ่ เทรดพร้อมรับการสนับสนุนตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน รองรับกว่า 15 ภาษา
ถัดมานะคะรายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะซุ้มกอนะคะโหเนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมนะเลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะรายการนี้ไม่ใช่เงินนะคะไม่ใช่เงินนะ รายการไหนเป็นเงินหนูก็จะแจ้งนะซุ้มกอเมื่อสักครู่นี้ก็
เทรดของคุณไปกับ Exness
ไม่ใช่เงินนะคะ
Born to trade.
หรือยังไงลองทักเข้ามาสอบถามนะคะ คือเราจะทราบว่าเป็นเงินไม่เงินเราก็ดู นี่ ดูด้วยตาเปล่า ถัดมานะคะ เป็นขุนแผนนะคะ โอ้โห เก่ามากนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ
ไม่มีคำลาจากเธอสักคำ ฉันยืนมามองจนเธอลับห่างไกล ปล่อยให้ฉันเคว้งคว้างเหมือนคนที่ว่าไม่มีเธอดูแล แล้วฉันจะอยู่อย่างไร ต่อแต่นี้เราคงต้องทำใจ ว่าถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา
ถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ อาจารย์ฟั่นนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะคะ มาพร้อมนะคะ เลี่ยมกรอบเงินแท้นะคะพี่นะ
พอ
เหรียญนี้คมนะ เดี๋ยวหนูส่องให้ดู
แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมาย เธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มี
มีพี่ท่านหนึ่งถามหาเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ อันนี้เลี่ยมกรอบแล้วด้วยนะคะ พี่ท่านนี้ชอบพระเลี่ยมกรอบนะคะ ก็เป็นเงินด้วยนะคะ
ทุกคนที่เธอเคยชิดใกล้
พอพี่ผ่านเข้ามานะคะ แวะเข้ามาชม เดี๋ยวหนูจะแจ้งไปในไลน์ด้วยนะคะว่า นี้ถามอาจารย์ฟั่นนะคะ มาถัดมานะคะ นี่ก็สวยนะ รับรองว่าสวยจริงๆสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ นี่เหรียญนะ ผิวขึ้น นี่ ผิวไฟลุ้งๆแบบนี้เลยนะคะ นอกจากผิวจะสวยนะคะ เหรียญเองนะ ก็มีความคมนะคะพี่นะ นี่หนูพยายามหลบมุมแสงนะคะ นี่ แต่ว่าจะทำให้ดูว่า คือคมอะลึก
ตั้งแต่นี้เราคงต้องทำใจ
ผิวสวยมากนะคะ นี่ขึ้นผิวไฟนะ แบบนี้นะคะ ผิวไฟนะพี่นะ ขึ้นลุ้งขึ้นแสงมากๆนะคะ เวลาเราแขวนหรือว่าเราส่องนะคะพี่นะ โหแสงแทงตานะบอกเลย
ก็เกิน
ไปไหนใครเห็นนะ องค์พระนี่คือเด่นตระหง่านมาแต่ไกลเลยนะคะ นี่เราเลี่ยมนะคะ กรอบเงินนะคะ
เราไม่มีความหมาย
สวยจริง
ดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีลำลา รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย
ชอบนะคะชอบผิวนะผิวสวยนะแล้วก็ตัวหนังสือนี่เป็นแท่งคมเลยนะคะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะจังหวัดระยองนะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะ ขอใครเสี่ยงดวงก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่นะคะพี่นะเข้ากันนะรางวัลน้อยใหญ่แล้วแต่ดวงของเรานะคะก็จะขอว่าอวยพรนะ ชุดสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็นชุดนะหลวงปู่โต๊ะนะคะ ดูสิ นี่ปิดตานะคะ ปิดตา หลวงปู่โต๊ะนะคะ ได้หลุดมาเฉยเลยนะพี่นะ1ชุดนะคะได้มาชุดเดียวนะคะ โอ้โหเมื่อก่อนนี้ไม่พอจะขายนะบอกเลยว่าไม่พอจะขายนะสำหรับใครนะคะอาจจะเป็นแบบพี่ๆนะคะช่องหนูนะที่ยังไม่ได้นะคะ ชุดหลวงปู่โต๊ะนะคะ โอ้โหสวยจริง ได้ถึง3รายการนะคะแล้วก็มีล็อกเก็ตนะคะเดี๋ยวนะคะน้องยุ้ยแกะให้ดูนะสักครู่ ขอประทานอภัยนะคะที่ให้รอนะคะนี่รวดเร็วทันใจนะ แม่ค้านะต้องทันใจลูกค้านะคะบางท่านนะตอบช้านะก็มีนี่มาพร้อมปรกนะคะปรกหลวงปู่โต๊ะนะคะโอ้โห
แนะนำเซ็นโซไดใช้แล้วลดอาการเสียวฟันได้จริง
เอาจริงๆนะพี่
กินอะไรก็ได้หมด ลองเลย
ได้ไป 4รายการนะมาพร้อมนะนอนกล่องนะคะกล่องกำมะหยี่เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะคะใครซื้อนะคะเดี๋ยวหนูซีลด้วยบับเบิ้ลให้อย่างดีนะคะรายการนี้นะปกติก็ซีลอย่างดีทุกรายการอยู่แล้วนะไม่เคยมีปัญหาในเรื่องการขนส่งนะหนูจะเอาหนาๆเลย ทิชชู่บ้างบับเบิ้ลบ้างนะคะพี่นะถ้าใครซื้อพระหนูต้องทราบอยู่แล้วนะคะรายการสุดท้ายนะคะเป็นพระนะคะปกโพนะ ปกนะหลวงปู่โตะ รายการสุดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะได้ถึง4รายการนะคะพี่นะเป็นชุดนะคะโอ้โหสุดคุ้ม ชุดสุดคุ้มนะคะใช้คำว่าชุดสุดคุ้มนะเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้านะ เดี๋ยวหนูมีเรื่อยๆนะพระหลักร้อยนะเดี๋ยวหนูเอาแบบต่ำกว่าทุนไปเลยแบบ400 500นะแบบพี่ต้องตะลึงในความแบบโอ้โหน้องยุ้ยเอาจริงช่วงที่หนูเซลไปก่อนนั้นนี้นะวันสองวันนะพระได้ขายเกือบหมดนะอันนี้คือเรื่องจริงนะคะเพราะลูกค้าทราบราคาอยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะท้ายคลิปนะเรามาชมช่องทางการติดต่อกันนะคะก็จะเป็นช่องนะยุ้ยพระบ้าน 0918376056 ID YUI YWE6174 นะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์นะเบอร์เดียวกันนะคะ 4678770 นะ ขอให้พี่มีความสุขแล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านนะคะ พี่นะแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะ บางท่านนะคะ กดไลค์กดคอมเมนต์หน้าช่องนะ หนูดูทุกท่านนะคะเอาจริงหนูดูทุกท่านนะ แต่เรื่องราคาหนูไม่ได้ตอบหน้าช่องนะ แต่สำหรับส่วนใหญ่นะก็สวยอะไรอย่างงี้นะก็ชื่นชมนะ ก็ขอบคุณนะ แล้วก็กำลังใจในการกดไลค์นะหนูเห็นนะคะ หนูเห็นนะ ต้องขอบพระคุณนะพี่นะ วันนี้ไม่ถูกใจนะหมายถึงว่ายังไม่ซื้อไม่เลือกหาหรือเราเองยังไม่พร้อมถูกใจแต่ยังไม่พร้อมนะ แค่กดถูกใจหรือเข้ามาดูนะ ก็เป็นกำลังใจให้แม่ค้าตัวเล็กๆนะ ต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ เป็นผู้ถือว่าเป็นผู้มี เขาเรียกอะไร ผู้มีอุปการะคุณของเรานะคะอันนี้ต้องขอบคุณจากใจนะคะ พี่ๆนะทุกลูกพี่ลูกค้าช่องหนูส่วนใหญ่นะ อย่างที่บอกนะน่ารักมากนะน่ารักมากนะ บางท่านก็แบบ น้องยุ้ยน้องยุ้ยอันนี้พระผิดอันนี้ชื่ออันนี้อะไรเงี้ยโอ้โห เป็นมากกว่าลูกค้านะ เป็นมิตรภาพดีๆนะคะ บนโลกออนไลน์นะน้องยุ้ยต้องขอบคุณนะคะ พี่นะอย่างที่หนูบอกนะ ขอให้เรามีจิตที่เมตตาต่อกันนะคะ จิตที่เป็นกัลยาณมิตรกันก็อย่างที่หนูบอกนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ จากใจนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ พี่ๆค่ะสวัสดีค่ะ